ก็ทำง่ายดีนะ พี่ว่าดีแบบเนี้ยดี ไปยืนก็ไม่เห็น
วัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสังโอปสโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาทิเมตสังสโย
เอาถวายปัจจัยพร้อมกับ
เออเขาไปถวายเขายัง
การน้ำร้อนครับคุณเจ้ารับไปด้วยครับ
ไปดิไปอีกชุดนี้ อีกชุดนี้ก็ไปเรียกเอาไอ้ออนไปด้วย
รับไปพร้อมเลยครับ ผม มีคนช่วยน้อยคน จะไปส่งเขาวัดก่อนมีคน
นี่ชุดนี้ไปเลย
น้อยคน
ไปกับออนมา ไปนั่นเองพาลูกพาหลานไป
เอาชุดต่อไปครับรับผ้าเลยครับ
น้ำพริกมา
มาดูว่าจะได้กี่ท่าน